งบวันนี้ของเรานะคะหนึ่งร้อยบาท
อืม น่าอร่อยมาก
อันนี้ค่ะเผื่อ
มากินกินแบบซูม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็พบกับรายการ เอ็ม จี แอบ
แซ่บ
แซ่บค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับเซลล์สุดาคนสวยนะคะ
แล้วก็เซลเมย่าค่ะ
เซลปอยค่ะ
เซลโจครับ
เอ๊ะพี่เมย์ค่ะวันนี้นี่เรามาทำอะไรกันที่นี่คะ
วันนี้เรามาออกบูธกันที่ตลาดนัดเอราวัณค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับ เอ๊ะคอนเทนต์อะไรนะคะน้องสุดา
อื มบอกเลยบอกเลยแม่ว่านาทีนี้เนี่ย เรามาทำคอนคอนเทนต์ที่ สุดๆสำหรับสายกินที่ชอบแอบแซบในงบหนึ่งร้อยบาทนะคะทุกคน
โห มันเป็นคอนเทนต์ที่แบบน่าตื่นเต้นมากเลย
ใช่แม่ตลาดนัดคือแบบอุ้ยเนี่ยใหญ่โตมโหฬารมากเลยแม่
ของกินเยอะแยะอืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เอาล่ะ เราไม่รีรอนะคะ แม่เราอยากแซ่บมากๆเลยวันนี้
ใช่
ใช่ค่ะถ้างั้นก็ตามเราไปแอบแซ่บได้เลยนะคะไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
งบวันนี้ของเรานะคะหนึ่งร้อยบาท
ขอบคุณครับ ตามมากันเลย ร้านแรกของเราวันนี้กับหนึ่งร้อยบาท
ไม่ได้ซื้อร้านเดียวหนึ่งร้อยด้วยนะ
ยี่สิบบาทค่ะ อันนี้ร้านแรกสับปะรด
โอ้ย น่ากินมาก อุ้ยเยอะอะ
อันนี้ไม่ต้องใส่ถุงก็ได้นะคะ ค่ะ
ให้ญาติ
เดี๋ยววันนี้เราจะชิมให้ดูด้วยนะคะ ไม่มีใครมากินด้วยหรอ
<laughs> เอาเปิดเลย
นี่เราต้องเปิดแมสก่อน เรา
โจเอา
เราก็มีการตรวจเฝ้า ไม่ตั้งทอน
ลืมลืม
ตั้งทอน อันนี้นะคะสับปะรด อืม น่าอร่อยมาก เดี๋ยวเราจะพาไปกินร้านต่อไปกันเลยค่ะ
ไป
ตามมากันเลยค่ะ โอ้โห ร้านเข้ากับชื่อเรามากไก่แซ่บ เดินมาเรื่อยๆเลยค่ะ โอ้ นี่ค่ะ แล้วก็ อะไรอีกอะตลาดกำลังตั้ง
อะไรของกินเยอะมาก วันนี้
มากดูไก่
ร้อยหนึ่งจะพอไหมเนี่ย
ไก่อย่างนี้โอ้โหฝั่งนู้นขนมโคก
โอ้ยไปทางนู้นไป
เราต้องมาดูขนมครกกันนะคะ ของดีเลย
อืม
โอ้
เออเยอะจริง
โห
ของกินเต็มไปหมดเลย
คือคือเดียวคือคือทำเลย
เออ น่าอร่อยอ่ะ
ว่ารู้มั้ย
ตลาดกำลังตั้งนะคะ ตอนนี้ใช่ไหมเฮ้ยมีอันนี้ด้วย
แล้ว
เฮ้ยมีของหวานด้วย
โอ้โห
โอ้ยน่าอร่อย
นี่ค่ะ
โดนัท
ว่าแบบ เรื่องของหวานร้านนี้ด้วย
ใช่
โอ้โห
อืม
ของสายหวานเลย
เออสายหวานต้องแบบ
แบบยำ
มียำด้วย
โอ้โห ก็
อุ้ยซูชิเยอะเลยอ่ะเนี่ย
คือร้านนี้
ระวังนะ
มันต้องมาดูแบบ
อุ๊ยน่าอร่อย
โอ้โห
เดินยังไม่ทั่วแต่ก็คือแบบเยอะมากของกิน
ดูมะขาม
มะขามแช่อิ่มด้วย
แค่นี้
อุ้ยมีผักด้วยใช่ไหมเมย่าใครที่แบบทำกับข้าวนะ ก็มาซื้อได้ เสื้อผงเสื้อผ้า เราไม่ไปตรงนั้น เพราะว่าเราแอบแซบ ไปเดี๋ยวเราไปซื้อของมาแล้วก็ไปเจอกันที่บูธนะคะอ่ะค่ะ
โอเค ค่ะ
แม่อยากกินอะไรแบบว่าแซ่บๆอ่ะ นี่ แม่มากินกุ้ยช่ายกันเร็วๆ
<laughs>
แม่ชอบกินไส้อะไรหรอ
ได้งบ
ยี่สิบใช่ไหมคะ
งบหนึ่งร้อยตอนนี้เหลือเท่าไหร่
ตอนนี้ตอนนี้เหลือเท่าไหร่แล้ว
เหลือ
หกสิบบาทไป อ่าสุดาชิมก่อน
ชิมแบบไม่มีน้ำจิ้ม
ชิมแบบว่าไม่มีน้ำจิ้มคุณแม่ขาการันตีไหมคะว่าอร่อย
<laughs> อร่อย <laughs> ไม่บอกอร่อย
ปากคุณแม่ อร่อยมาก
<laughs> ร้อน
อร่อย
<laughs> ไม่ร้อนเนาะไป
ร้านต่อไปก็ ขนมครกกันเลยครับทุกคน อันนี้มีไส้อะไรบ้างครับ
มีข้าวโพดค่ะมะพร้าวเผือกมะม่วงฟักทองต้นหอมค่ะ
อร่อย รวมเหรอ
เอารวมหนึ่งครับ เอายี่สิบ
อืมไปดูตรงนี้ไหน
ชิมแล้วค่ะ
ชิมมา
แต่แล้ว ต้องเบิร์ค่ะ โอ้โห
อ๋อมีไส้อะไรบ้างคะเนี่ย
อันนี้มะพร้าวนะคะ
อันนี้เผือก
อุ้ยเผือก
ไม่ใช่เผือก มันค่ะตลก
เผือกมันอันนี้อันนี้อะไร
อันนี้ค่ะเผือก
มากินกินแบบซูม กินแบบซูม
เชียร์
ซูมค่ะ ไปไม่ยากอืม <laughs>
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เซลสุดา เซลมาย่าและก็เซลโจซี่นะคะ ขอหยุดการแอบแซบไปเพียงเท่านี้ก่อน อ่าสำหรับ อี พี ต่อไปนะคะ พวกเราจะพาทุกท่านเนี่ยไปแอบแซบที่ไหนนะคะ อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย